สวัสดีค่ะ ไทยสจ็วตวันนี้นะคะ จะขอพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับเครื่องล้างจาน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Touchscreen กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ อุดน้ำโดยใช้ Overflow ค่ะ ที่เราถือนะคะ เป็นตัว Overflow นะคะ และต่อมานะคะ เป็นตะแกรงกรองเศษอาหารค่ะ ปิดตัวตะแกรงลงในเครื่องนะคะ และตัวแขนฉีดของเครื่องล้างจาน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Touchscreen นะคะ เป็นแบบสแตนเลสทนทานต่อการใช้งานมากค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ยกฐานรองกระบะสแตนเลสลงในเครื่องล้างจานได้เลยค่ะ
เครื่องล้างจานตัวนี้นะคะ ความสูงขนาดเปิดฝาเครื่องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างนะคะ หกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรค่ะทุกคน
หลังจากเราเปิดเครื่องล้างจานได้อุณหภูมิได้ที่นะคะ หกสิบห้า องศา เราก็นำกระบะเข้าเครื่องล้างจานได้เลยค่ะทุกคน
และเครื่องตัวนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ แถมมีโปรแกรมล้างนะคะถึงห้าโปรแกรมเลยค่ะทุกคน ประสิทธิภาพการล้างนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ใบต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือ หกสิบ กระบะต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นเครื่องล้างจานขนาดกลางค่ะ หน้าจอสัมผัสพรีเมียม Touchscreen นะคะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานค่ะ หลังจากที่เราใช้เครื่องล้างจานเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดเครื่องล้างจานทุกครั้งค่ะ หลังจากใช้เสร็จ และเรานะคะต้องยกตะแกรงออกนะคะ เพื่อนำจุก Overflow ออกนะคะ เพื่อเดนน้ำทิ้งค่ะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคน ง่ายมากๆเลย